สวัสดีค่ะ แจกพิกัดสายมู มีใครอยู่แถวฉะเชิงเทราบ้างคะ ถ้าใครอยู่แถวนั้นน่าจะรู้จักกันดี วัดหลวงพ่อโสธร ชื่อเสียงโด่งดังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานในนิคมอมตะชลบุรี หรือระยอง ปราจีนบุรี สมุทรปราการ คนต่างหลั่งไหลมาสักการะบูชากันมากมาย เพราะทุกคนต่างได้รับพรจากที่มาขอท่านไว้ วัดโสธรวราราม เดิมชื่อวัดหงส์ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธโสธร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของฉะเชิงเทรา เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางสมาธิ ตามตำนานเล่าว่า หลวงพ่อพุทธโสธร เป็นพระพุทธรูปหล่อสำริดปางสมาธิ หน้าตักกว้างศอกเศษ มีรูปทรงสวยงามมาก ได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำมา และมีผู้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธร ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรเป็นที่รู้จักกันดี ว่ากันว่าผู้ที่ได้มาขอพรกับหลวงพ่อโสธร มักจะสมปรารถนาในเรื่องของการค้าขายประสบความสำเร็จ มีโชคลาภเงินทอง และสุขภาพแข็งแรง ทำให้คนจำนวนมากต่างพากันมากราบไหว้บูชาและสักการะหลวงพ่อโสธร ขอบารมีจากหลวงพ่อให้ปกปักคุ้มครองจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง หรือการขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัย หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ เรื่องที่นิยมขอพรกับหลวงพ่อโสธรแล้วจะสมหวัง 1. การเงิน 2. การงาน 3. สุขภาพ 4. ค้าขายธุรกิจ 5. แคล้วคลาดปลอดภัยจากการเดินทาง 6. โชคลาภ คำต้องห้ามในการขอพร ถึงแม้ว่าหลวงพ่อโสธรจะขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการค้าขาย หรือเรื่องทั่วไปอื่นๆ แต่ก็มีคำต้องห้ามที่ห้ามขอพรหลวงพ่อโสธรอยู่นะคะ 1. ห้ามขอให้ได้ใบดำ หรือขอให้ไม่ได้ไปเป็นทหาร เพราะเชื่อกันว่าหลวงพ่อโสธรชอบให้คนไปเป็นทหาร เพื่อรักษาบ้านเมืองนั่นเอง ต่อมาจะเป็นวิธีบนและวิธีแก้บนหลวงพ่อโสธร 1. เตรียมของบนบานคือ ไข่ต้ม 99 ฟอง และพวงมาลัย 9 พวง 2. จุดธูป 3 ดอก แล้วสวดบทสวดหลวงพ่อโสธร ตามด้วยคำบนบานที่ต้องการ แล้วนำไข่ต้ม พวงมาลัย มาถวาย ในการถวายไข่ต้มแบบปอกต้องปอก1ฟอง และรอจนธูปหมด จึงลาไข่ต้มกลับไปทาน 3. ขณะที่บนว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสำเร็จ ให้พูดหรือนึกถึง หากสำเร็จจะรีบกลับมาแก้บนด้วยการถวายไข่ 99 ฟอง หรือแก้บนด้วยพวงมาลัย หรือถวายละครชาตรี 4. หลังจากนั้นให้เข้าไปไหว้หลวงพ่อโสธรองค์จริงที่โบสถ์หินอ่อน และถวายดอกไม้ 5. หลังจากบนเรียบร้อยแล้วให้รักษาศีล 5 ต่อ 6. เมื่อเรื่องที่บนบานไว้สำเร็จแล้วให้รีบกลับมาแก้บนตามสิ่งที่บนไว้ด้วยนะคะ